ไข่เห็ดระโงกครับ ระโงกขาวครับ เห็ดไข่ นี่เห็ดหลังแหล่ครับ เอาเก็บให้เพิ่นเบิ่งนะ เอาครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกงามๆ เลย สองดอกครับ โอ้ ครับพี่น้อง เห็ดหลังแหล่ครับ เกิดป่าใหม่นะครับ เห็ดหลังแหล่สามดอกครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ เห็ดหลังแหล่ เก็บให้พี่น้องมั้งครับ งามๆ ครับ ครับผม ทางนี้เห็ดแดงนะครับ เห็ดแดงอยู่นี่หนึ่งดอก ดอกงามๆ เลยครับ เอาเห็ดแดงอยู่ทางนี้อีกครับ ดอกงามๆ เลยครับ พี่น้องลางคนเพิ่นติดตามคลิปเก่าๆ นะครับ เพิ่นว่าตาลายนะครับ <laughs> เอาอยู่ทางนี้อีกนะครับ เห็ดหยังตัวนี้
เห็ดพุงหมู
เห็ดพุงหมู แล้วก็เห็ดแดงครับ เอานี่พุงหมูอีกอันนึงครับ โอ้ แข็งๆ อยู่ด้วยนี่ งามๆ นะครับ เอาครับ พุงหมูใหญ่ <laughs> เห็ดพุงหมูดอกหนึ่งอยู่นี่ครับ เอาตรงนี้เป็นเห็ดดินนะครับ เห็ดดินดอกขาวจุมพูนเลย งามๆ ครับ
โอ้โหละ
เอาครับ จุ่มๆ ครับ หนึ่งจูม
เป็นหอมต้น
สองจูม สามจูมครับ
ละเอียดว่ะ
สามจุ่มๆ เอาครับพี่น้อง พ้อของดีแล้วครับ ปาด ไข่เห็ดระโงกครับ หนึ่งไข่อยู่ตรงนี้ เอา มีอีกครับ
หน่อยจิ้มหน่อย
ตุ๊กกุ เอา มีอีกครับ อันหนึ่ง ดอกหนึ่ง เดี๋ยวละ
เห็นไหม
ตุ๊กกุ งามๆ อย่างน้อยนะครับ เอาครับพี่น้อง ระโงกขาวครับ งามๆ เลยครับ เอาเก็บให้พี่น้องเบิ่ง อ๋อ ระโงกขาวครับ กำลังแทงขึ้น ออกจากไข่ครับ งามๆ เลยครับ ไข่เห็ดระโงกอีกครับ จิ้มขึ้น โอ้ งามๆ เลยครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนะ เอาครับ ทางนี้เห็ดรังแหล่ครับ เห็ดรังแหล่กำลังขึ้นเลย ตุ้มๆ เลย อึ๊บ พาด ดอกยางแข็งยางงามครับ พี่น้องเห็นไหมครับ แวบๆ ขนาดกายังว่าโง่ โง่ เอาครับ ระโงกขาวครับ โอ้ งามๆ เลยครับ เอาอีกดอกนึงอยู่นี่ครับ มันมานำกันครับ เอานี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลย เอาให้เพิ่นเก็บออกมาให้เบิ่ง ป๊าด ใหญ่กว่าหน้าผู้เก็บแล้ว ใหญ่ส่ำฝ่ามือเลยครับ เห็ดระโงกขาวนะครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่นะครับ หอมๆ เลย โอ้ย กินเนี่ย เตะดังหวนๆ เลย อึด อึด โอ้ ขึ้นมาแล้วครับ มาด งาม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  เห็ดไข่นะครับ เอาตูมมันก่อน นี่ ดอกตูมครับ เอาเห็ดไข่อยู่ทางนี้ครับ กำลังออก งามเลยครับ ป่าดีไซน์นะครับ ป่านี่ พิกัดอยู่หม่องใดนั่น บอกบ่ทันได้นะครับ เดี๋ยวให้เคลียร์กับเจ้าของพื้นที่เขาก่อนนะครับ <laughs> วันนี้ขออนุญาตเพิ่นมาเฮ็ดคลิปครับ เพิ่นก็เลยให้เข้ามาครับ อ๋อ เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับท่านนี่ นี่ดอกงามๆ ครับ เอาพี่น้อง เขาไข่ใหญ่ครับ ฮอดดอก อย่างงามเลยครับ ออกมา ออกมาแจ้งให้พี่น้องเบิ่ง เอ้ย เบิ่งเลยครับ ดอกสมบูรณ์แบบครับ เอาอยู่ทางนี้ดอกหนึ่งครับ เขาไข่จุ้มๆ ครับ เอาพี่น้องครับ เห็ดแดงดอกหนึ่งครับ จุ้มๆ เลย เก็บขึ้นมาพี่น้องเบิ่ง เห็ดแดงครับ
พอแล้ว
เอาครับ ดอกไข่ดอกหนึ่งครับ จุ่มครับ อยู่ทางนี้อีกดอกหนึ่งครับ เอาพี่น้องเห็ดแดงครับทางนี้ เอางามๆ ครับ เอาอยู่ทางนี้ตุ้มหนึ่งครับ ตุ้มกำลังงามนะ อยู่ทางนี้อีกดอกหนึ่งครับ พี่น้องเห็ดละโงกขาวอีกครับ เอา เดี๋ยวผมเก็บขึ้นมาก่อนเด้อ เอาดอกงามๆ ครับ เอาเห็ดแดงอีกดอกหนึ่งครับ อันนี้ทั้งนี้อีกสองดอกครับ สามดอกเนาะ เก็บนะ เห็ดแดงอีกดอกหนึ่งครับ เอาครับ เห็ดไข่ครับ ทางนี้เห็ดเผิ้งดำครับ เอาเห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ ทางนี้อีกดอกหนึ่ง สองดอกนี้ สามดอกนี้ เอา ไข่อีกดอกครับ เอาครับ ดอกงามเลยนี่ เห็ดเผิ้งตับเต่าแม่นบ่ เห็ดเผิ้งตับเต่านะครับ อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ครับ
สองดอกอยู่เลย
ครับพี่น้อง เห็ดแดงอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เอาครับ เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ จุ๊บๆ เอาเห็ดเผิ้งดอกหนึ่งครับอยู่นี่ ดอกงามๆ เลย เอาพี่น้องครับ เห็ดไข่อีกครับ เอาอยู่ทางนี้อีกครับ พี่กำลังสิเกิดอีก เต็มอยู่
ให้เบิ่ง
เอาเห็ดเผิ้งดอกหนึ่งครับ เอาครับ เห็ดเผิ้งครับ
เห็ดนี้เป็นยังไงบ้าง
เห็ดเผิ้งสองดอก เห็ดเผิ้งอีกดอกหนึ่งครับ
สองดอก ดอก
เอาเห็ดไข่อีกครับ ดอกหนึ่งอยู่นี่ จุ่มๆ ครับ เอาครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งใหญ่ครับ โจโก้อยู่
ใจละค่ะ
เอิ้นนะ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ดอกแม่ เอาพี่น้องครับ เห็ดแดงครับ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง เปิดก่อน เปิดก่อน สี่ดอก ห้าดอกครับ มีที่ละจีน คนครับดอกนึง คนดอกนึง ห้าดอกหกดอกครับ นี่ก็อีกดอกนึงครับ เอาครับ เห็ดเผิ้งดอกนึงครับพี่นี่ แต่ว่ามันสิเป็นเห็ดเผิ้งอีหยังก็บ่จัก ผู้ใดฮู้คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ เห็ดไข่อีกแล้วครับ ดอกงามๆ เลย เห็ดไข่อีกดอกครับ เอาพี่น้องครับ เห็ดไข่ครับ เบิ่งแต่ละดอก เห็ดไข่ เห็ดไข่ โอ้ จะดอกงามๆ เลย ครับ สามดอกครับ สามดอกเป่งๆ เอาเห็ดหลังแหล่อีกดอกนึงครับ โอ้ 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 ไข่เห็ดละโงกครับ โอ้ย กินกรูกรูครับ ครับพี่น้อง เห็ดไข่อีกครับ เอาอยู่ทางพี้อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ อ๋อ อยู่ทางพี้อีกดอกหนึ่งครับ
สอง
สองดอกครับ ดอกหนึ่ง สองดอกครับ อีกดอกหนึ่งครับ เอาไข่เห็ดละโงกอีกครับพี่น้อง ครับ เบิ่งเห็ดไข่ครับ เบิ่งดอก เอ้ย อย่างงามเลย เอา เก็บให้เพิ่นเบิ่งแหน่ คักๆ ขนาดดอกนี่ เอาอยู่ทางนี้อีกดอกหนึ่งครับ เอาอีกดอกหนึ่งครับอยู่นี่ เอาครับ เห็ดเขาไข่อีกดอกครับ คันบ่ถืกไม้งัดไว้คือสิงามอยู่เนาะ ถือว่าสมบูรณ์แบบอยู่ครับ เอาพี่น้องอยู่ทางนี้ครับ เปิดออก เปิดออกพี่น้องเบิ่งครับ โอ้ ดอกนี้ก็งามบ่ค่อย เอาทางนี้ดอกบานครับ เห็ดเขาไข่ เห็ดไข่นะครับ เห็ดเผิ้งดำอีกดอกครับ เอาเห็ดเผิ้งครับ มาเห็ดไข่อีกดอกครับ จุ่มๆเลย เอาเห็ดเพิงอีกดอกครับ เอาพี่น้องเห็ดแดงอีกดอกหนึงครับ โอ้ดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ ขาแข็งเกลือครับ เอาพี่เห็ดแดงครับ <coughs> สองดอก เอาไข่อีกดอกหนึงครับอยู่ทางนี้ สองครับ เอาเห็ดผึ่งเอาเสร็จละเอานี่เห็นละ เห็ดผึ่งแหลครับ เอาเห็ดปวกขี้เถ้าครับทางนี้ ดอกงามๆเลย เอาอยู่นี่อีกดอกนึงครับสำหรับเห็ดขี้เถ้า นี่อีกดอกนึงครับ ในบักแต่ครับไข่สองดอกครับ ที่ตรงนี้ ดอกงามๆเลย สมบูรณ์ครับ เอาครับเห็ดแหล่อีกสองครับ ตัวนั้นคือสิเฒ่าเฒ่าปะ
บ่เด้อ
ขาแข็งเกเรครับนี่อีกดอกนึงครับ งามๆเลย งามคือจังคนเก็บนั่นแหละเพิ่นว่า เอาครับเห็ดเพิงอีก ดอกนึงครับทั้งนี้ ดอกงามๆเลยครับ เอาพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกอีกแล้วครับ อุ้ยมันคือเป็นยังไง
ไข่แฝด
ลูกแฝด เอาไข่แฝดกับเป็น เอาอยู่ทั้งนี้อีกไข่นึงครับ จะเป็นแฝดบ่ ไข่เดียวครับ ไข่เดียวเอาอีกไข่หนึ่งอยู่ทั้งนี้ครับ ไข่เห็ดระโงกอีกดอกหนึงครับทั้งนี้ จุ่มๆเลยครับ อยู่ทั้งนี้อีกสองดอกครับ เห็ดไข่
ตู้
เก็บ พี่น้องครับ เห็ดปัวครับ <coughs> แต่ว่าคือบ่เห็นหมู่มันเนาะ หัดลงลึกๆลงอีก
มันบ่ได้แล้วเสียมันสุด
ได้ขาบ่ ไข่ขาอยู่ครับ เอาอีกดอกนึงครับ
ขามันก็ได้
สองดอกครับ โอ้ย ออกหน่อยพุ่นเนาะ เอาครับ มันออกอยู่ทางพี้อีกนะครับ สี่ห้าดอก ฮะ เดี๋ยวสิขุด ได้ขา เอาขามานำ แก่นบ่ <laughs> ฮากไม้บ่ เออ
ไม่
ฮากยูคาบ่
ตัวลุง
เอาดัน วึด เออ โอ้ย เราพาคนเด้อ
บ่ขึ้น
งัดสิขึ้นแล้ว งัดก่อน เอา ได้ขาอยู่ เออ งัด งัด วึด งัดยังไง ได้แล้วครับ อ๋อ อยู่นี่อีก ดอกอันนี้งามงามเลย ได้ขาบ่เนาะ หาอยู่ทางพี้กันครับ ดอกนี้กัน ยังกัดบุล่ะ ดอกสุดท้ายครับ หมู่น้อยพุ้นเนาะครับ น่าจะเป็นหมู่ใหญ่ๆ นี่